สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี เดินไกล อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะนี่ สืบความหวานกับแม่ไม่วาดกับพี่ใหญ่นะครับนี่ อากาศครึ้มนะครับพายุน่าจะเข้า พร้อมกับรอบ มาใส่ไว้ด้วยนะครับนี่ เราไปดูพี่ใหญ่กับแม่วาดก่อน แล้วค่อย หาที่ทำเลใส่รอบไว้นะครับ อ่า อือ เอายากเอายาก จะเป็นอีกทางหนึ่งนะครับนี่ ทาง ที่เรามานั้นอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ วันนี้ก็มาอีกฝั่งหนึ่ง จับจุดเอาจับจุดแล้วก็ลัดไปหานะครับ จับจุดที่ช้างอยู่ แล้วก็ลัดไปหา ไปหาดู อือเนาะ น้ำลดเยอะแล้ว มีรอยช้างด้วยนี่ มีรอยช้างมาผูกอยู่นะครับนี่ ช้างเราอยู่นี่ รอยนี้ น่าจะเป็นรอยเก่าแล้วนะครับนี่ รอยเก่าแล้ว เออ อุ้ยท่าวาดไอ้วาด ยังดีที่ไม่ได้เจอกัน อ๋อ เขาเอาไปก่อนแล้ว อ๋อฮะ เออ เราก็จะล่นไปนู้นแล้วก็เอาอ้อย ให้นะครับ เอาอ้อยให้ หลักอยู่นู่น ใส่น้ำเป็นหลัก ใส่น้ำเป็นหลักนะครับนี่ หญ้าบางที่ก็เราเอามาเสิร์ฟด้วยนะครับนี่ เป็นเชือกที่ผูกไม่รู้ว่าเชือกไหนนะครับนี่ ยังไม่เห็น น่าจะเอากลับแล้ว เพราะว่าไม่เห็นนะครับน่าจะเอากลับแล้ว ไม่เจอกันว่าเป็นเชือกไหน เราเดินดูก่อนนะครับนี่ เดินดูร่องรอยก่อน เผื่อเจอ เผื่ออะไร น่าจะหลายวันแล้วนะครับนี่ น่าจะหลายวันแล้ว ต้องหาไว้ก่อนนะครับดูรอบๆเพื่อความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัยดีที่สุด เหมาะสำหรับใส่ลอบนะครับใส่ลอบ น้องจะเยอะนะครับน้องจะเยอะ หญ้าไม่ค่อยมีนะครับฝั่งนี้ หญ้าน้อย หญ้าหมดเราก็จะย้ายไปอีกทางหนึ่งนะครับ หญ้าบริเวณนี้หมด เราก็จะย้ายที่ รอยหนู เออเราก็จะย้ายที่นะครับ ทางบริเวณนี้เราไม่เคยมานะปีนี้ ปีนี้เราน้ำลดเราเลยมาดูนะ นี่เหมาะมากครับนี่ใส่เบ็ด เหมาะจริงๆครับนี่ มันเป็นแอ่ง เกาะแก่งแอ่ง เหมาะจริงๆ เออ จะผูกให้เตียนเวลานั้นก็มาใส่เบ็ดนะครับ ใส่เบ็ดใส่เบ็ด น้ำประมาณเลยหัวเข่าประมาณครึ่งตัวนะครับ เมื่อวานมาด้านนู้นนะครับเมื่อวานลุยน้ำมา มาจากฝั่งนู้น ลุยเข้ามา เออนี่แหละครับวิถีชีวิต เป็นกำลังใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทำเลดีมากนะครับแต่ไม่ค่อยมีหญ้าเท่าที่ควรนะครับ ไม่ค่อยมีหญ้าเท่าที่ควร เหมือนอยู่ที่ติดติดติดมูลนะครับ ติดฝั่งมูลนั้นหญ้าจะเยอะกว่าฝั่งนี้นะครับ แต่เรื่องน้ำนี้ <coughs> ทำเลดีมากนะครับเรื่องน้ำมันใกล้แหล่งน้ำ แต่หญ้าไม่ หญ้าไม่ดี ครับต้องเอาหญ้ามาเสิร์ฟนะครับเอาหญ้ามาให้ อาศัยแค่ว่า อากาศร้อนๆได้เล่นโคลนเล่นน้ำนะครับ อาศัยแค่นั้น เฮ้ย ไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไป เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 มามา มามา เฮ้ย เฮ้ยมาทำไม เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยบัด ดันย้อยเลยเนี่ย ไปเด้อไปเด้อ กะระยะนะครับ ข้างบนจะเป็นถนนนะครับ ตรงยูคานะ เออ โอ้ยมายี่หนักใหญ่ไหมไหม โอ้ยบัดไม่จะไม่ดิ ไหมไหมกี่มามาโอ้ยอีระเบิดอะไรที่ไหนไหมกี่ใหญ่ โอ้ยมาโอ้ยไม่จะไม่ดิมามามา โอ้ยโอ้ย ดื้อดื้อ โอ้ย เฮียไหมโอ้ย เฮียอะไรไหม เฮีย ความสุขของช้างความสุขของควานความสุขของ เอฟ ซี นะครับ หลายรอบแล้ว นี่นะครับเรายอมเหนื่อย เรายอมเหนื่อยเพื่อให้ช้างสบายนะครับนี่ เราทำเต็มที่ เท่าที่เราจะทำได้นะครับ ไม่งอมืองอเท้าอยู่เฉยๆนะครับนี่ ทำสุดความสามารถ สำหรับช้างห้าเชือกนะครับดูแลเท่าเทียมกันหมดนะครับนี่ ช้างอิ่ม ควาน ก็มีความสุขแล้วครับนี่เลี้ยงดู อันไหนกินไม่อิ่มนี่อย่างว่านะครับนอนไม่ค่อยจะหลับเท่าไหร่ ที่เห็นเขากิน แบบรสยากนะครับกินแบบไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ก็กังวลเหมือนกันนะครับกังวล บางทีก็คิดในใจว่าเออ เราดูแลเขาเต็มที่หรือยัง เอาใส่เจียมเต็มที่หรือยังนะครับ ในการดูแลเขา ไม่ค่อยได้ยืนหลักนะครับนี่ไม่วาดกับพี่ใหญ่นะครับ จะอยู่กับธรรมชาติส่วนมากครับหน้าแรง เพราะว่าหญ้าเราไม่เพียงพอนะครับสำหรับหญ้า ถ้าที่บ้านอยู่ตั้งห้าเชือกนี่เป็นงานที่หนักเลยนะครับถ้าอยู่ ที่บ้านทั้งห้าเชือกช่วงหน้าแล้งนี้ลำบากมาก นี่นะครับทำเท่าที่เราทำได้นะครับ ถึงทางอยู่ไกลแต่เราก็มาดูแลทุกวันครับมาดูทุกวัน บางที่เราก็มาเสิร์ฟอาหารให้นะครับเป็นบางที่นะครับบางที่เรา รถเข้าไม่ถึงเราก็ไม่เข้าไปไม่ได้เราก็ไม่ได้ส่งอาหารแล้ว นี่นะครับวิถีชีวิตขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเรานะครับนี่ เป็นกำลังใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กำลังท้อแท้นะครับ เป็นกำลังใจให้ ต้องคิดเยอะๆนะครับคิดกว้างๆคิดว่าวันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้นะครับ ในการดูแล ไปแล้วครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับโชคดีมีชัยทุกท่านนะครับ